ฟังกูเหนื่อย พระอาจารย์มหาวัฒนาอยากไปอินเดียด้วยครับไปได้แต่ก็ต้องเข้าโครงการไงเข้าโครงการกับเขาธรรมญาตามมันเป็นโครงการนั้นไง เพราะอาจารย์ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินอาจารย์แค่หาเงินบริจาคให้กับวัดเนี่ยพาพระไป เพราะโครงการจริงๆเป็นโครงการของพระไม่ใช่โครงการของอาจารย์แต่อาจารย์เห็นว่าพระท่านเนี่ยไม่มีเงินไปขาดทุนทรัพย์หลายบาทอาจารย์ก็เลยสนับสนุนตอนแรกเนี่ยเริ่มแรกเดิมทีเลยวัดเนี่ยวัดไผ่งามเนี่ยเขาจัดโครงการธรรมญาตาเผยแผ่ธรรมะที่ประเทศอินเดียเนี่ย เขาจะส่งพระไปแค่40รูป เขาบอกว่าในโครงการทั้งหมดเนี่ยมี70กว่ารูปอาจารย์ก็เลยตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วที่เหลือทำไมถึงไม่ไป เขาอาจารย์ก็ถามว่าขาดเงินเหรอเขาบอกว่าใช่ไม่มีตังค์ก็เลยจะส่งไปแค่40รูปอาจารย์ก็เลยพูดว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์หาทุนให้เอาไปให้หมดเลยเพราะท่านอยากไปอยู่ในโครงการแต่ไม่มีตังค์อาจารย์ก็เลยบอกว่าเอาไปให้หมดเดี๋ยวอาจารย์รับเป็นคนบอกบุญให้ถือว่าเป็นพระป่าในการช่วยเขาพาพระไปเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอน อย่างเงี้ยแต่หลังมาอาจารย์ก็เลย รับหมดก็บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์รับให้แล้วพาไปให้หมดเลยพอเวลาพาไปเสร็จก็เลยมาเป็นที่มาโครงการนี้โครงการเนี่ยถ้ามีโครงการอยู่แล้วแต่อาจารย์เนี่ยมารับให้มารับเป็นอาสาในการบอกบุญแล้วการโอนเงินเนี่ยก็โอนตรงเข้ากับวัดไผ่งามเลยของวัดไผ่งามเป็นคนดำเนินการมีเอกสารทุกอย่างถูกต้องหมดเลย มีเวลาร่วมบุญกี่เดือน แล้วแต่จนกว่าจะเต็ม2ล้านเพราะงบประมาณที่ใช้โครงการนี้เนี่ยพระกว่า70รูปเนี่ยจะใช้ทั้งหมดประมาณ2ล้านบาทรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดตั๋วเครื่องบินอาหารที่พัก รายละเอียดต่างๆอัฐบริขารอะไรที่เขาจะซื้อถวายกันแล้วก็รวมทั้งของทั้งหมดเนี่ยก็จะมีบิลใบเสร็จทั้งหมดนะ แล้วก็โครงการเนี้ยก็จะเดินทางวันที่15กุมภาพันธ์ใช่ไหมล่ะ ก็พอเวลาได้เงินครบ2ล้านปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็ปิดเลยไม่ให้เกินจากนี้รับแค่นี้ เพราะนั้นเต็มแค่ไหนก็คือแค่นั้น เต็มแค่ไหนก็คือแค่นั้นถึงเวลา2ล้านเมื่อไหร่ก็ปิด พุทธในอินเดียคนนับถือน้อยกว่าไทยเหรอครับใช่แต่ปัจจุบันนี้น่าจะเริ่มเยอะขึ้นเขาบอกว่าคนพุทธในประเทศอินเดียเนี่ยโตแบบก้าวกระโดดเลย ไปประมาณเดือนไหน น่าจะประมาณกันยาหรือตุลาประมาณนี้2เดือนนี้โดยประมาณ คนที่ไม่ได้ญาณ 1-4 บรรลุโสดาบันไม่ได้จริงเหรอครับผมทะเลาะกับน้องชายอยู่ว่าโสดาบันมีหลายนัยยะใช่ไหมไม่ได้ญาณ แต่สามารถละอกุศลกรรมได้จนไม่มีอกุศลในใจก็บรรลุโสดาบันได้ ไม่มีอกุศลในใจไม่ใช่โสดาบันนั่นจะเป็นอรหันต์ละมั่ง ญาณ1ถึงญาณ4คือญาณอะไรญาณหรือฌานพูดให้ชัด ไปบวชก่อนแล้วคะยังจ้าไปอินเดียก่อนแล้วค่อยกลับมาบวชอินเดียเนี่ยน่าจะเป็นทริปสุดท้ายก่อนอาจารย์ไปบวช
เดี๋ยวสัก2:30เขาจะเข้ามาบีบนะครับ
บีบอะไรอ่ะ
บีบว่าอาจารย์จะพูดเรื่องอะไรในวันนี้
บัญชีธนาคารหน่อยค่ะเข้าไปที่ ID Line @ สาธุจ้าอาจารย์ไม่เปิดเผยบัญชีธนาคารตรงนี้เดี๋ยวมันมีมิจฉาชีพเราต้องแอดไลน์ไปที่ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU แล้วมันจะมี list เมนูเรากดเมนูแล้วมันจะมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมาเราก็กดเลขที่บัญชีไปโอนชื่อบัญชีจะเป็นชื่อบัญชีของวัดไผ่งาม เข้าไปดูได้เลย มโนกรรมหนักสุดเกิดขึ้นง่ายสุดจริงไหมครับจริงจ้า มีพร้อมเพย์ไหมไม่มีจ้า ฌาน1 ถึง 4ไม่เกี่ยวไม่ต้องได้ฌานก็ได้ไม่ต้องได้ฌานก็ได้เป็นโสดาบันได้ไม่เกี่ยว มันมีทุกขาปฏิปทากับสุขาปฏิปทาไงพวกทุกขาปฏิปทาเขาก็ไม่มีฌานก็บรรลุธรรมได้ ผมเป็นคนไม่ทำ ผมเป็นคนที่ไม่ทำบุญกับวัดถ้าคิดทำบุญส่วนมาก ทำกับคนที่ขาดแคลนไม่มีจะกินจริงๆได้คำตอบแล้วขอบคุณก็สุขได้คำขอบคุณก็สุขแล้ว มันได้หมดอะทำตรงไหนก็เป็นบุญทั้งนั้นมึงอย่าไปหวังผลสิ่งตอบแทน อย่าไปทำบุญเพราะความสบายใจอย่าไปทำบุญเพราะว่าเขาขอบคุณมึงแล้วมึงมีความสุขอย่างนี้ถ้าคนที่เขามึงทำบุญกับเขาแล้วเขาไม่ขอบคุณมึงแปลว่ามึงจะไม่มีความสุขใช่ไหม อย่าไปคิดแบบนั้นเราทำเพราะเราละความขี้เหนียวไม่ใช่ละเราทำบุญเพราะให้ใครมีความสุข เพราะว่าเวลาเราทำบุญแล้วเขาไม่มีความสุขเราจะทุกข์ใจนะเราจะไม่มีความยินดีนะดังนั้นอย่าไปยินดียินร้ายกับสิ่งใดให้ไม่ต้องหวังอะไรตอบแทนกลับคืนมาแม้แต่ความสบายใจก็ไม่ต้องเอากลับคืนมาไม่ต้องไปหวังอะไรทั้งนั้น ฌานคือความสงบ คนนับถือพุทธในอินเดียน้อยมากน้อยสัถ้าเทียบประชากรเขาอะแต่มันก็เยอะนะถ้าเทียบประชากรเราอย่างเงี้ย ประชากรอินเดียมันมีกี่พันล้านคนนะ 6-7 พันล้านคนได้ไหม เอ้ยมันประชากรโลกดีกว่า
อินเดียมีประมาณ 1,000 ล้าน
1,000 ล้านคนเข้าไปแล้วนะ พันล้านบ้านเรา77 ล้านของเขาพันล้านมึงว่าอัตราสัดส่วนมันหนักหนาสาหัสขนาดไหนอะ เพราะนั้นถ้าเป็นส่วนน้อยก็ไม่แปลกเพราะว่ามันเยอะมากประชากรอะ มันมากเป็นอันดับหนึ่งป่ะ
อันดับสอง
อันดับสองรองจากจีน
อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นจีนแล้ว
ประชากรรองจากอันดับสองของจีนอ่ะ 1,400 ล้านอินเดีย 1,400 1,300 ล้านน่ะ ปริมาณมันมากไง ประมาณ 8.4 ล้านใช่ไหมที่นับถือศาสนาพุทธถือว่าเยอะนะ 8.4 ล้านเนี่ยเยอะแล้ว จำนวนคนนะถ้าเทียบอ่ะ จีนมันมากไงจีนมันมากกว่านะจีนอันดับหนึ่งในอินเดียอันดับสอง นำพระ70 รูปไปทำอะไรไปเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนไง จิตสุดท้ายหากได้ไปเกิดบนสวรรค์แล้วกรรมที่เคยทำไว้ตอนต้องชดใช้ตอนไหนครับ ก็แล้วแต่ตอนเทวดาก็ได้หรือตอนพ้นจากเทวดาก็ได้ได้หมด ที่อาจารย์ทำทานกับแม่ลูกที่มาขอในไลฟ์เท่ากับทำทานเฉยๆไม่ได้จาคะเพราะต้องตรวจสอบก่อนว่าจนจริงไหมถูกไหมครับก็เรียกว่าจาคะเหมือนกัน การจาคะไม่ได้หมายความว่าต้องไม่ตรวจสอบถ้าอาจารย์มีความตระหนี่ในใจอาจารย์เลยตรวจสอบนั่นเรียกว่าความตระหนี่ไหมตระหนี่แต่อาจารย์อยากดูก่อนว่าการทำนั้นจะเกิดประโยชน์สูงสุดไหมเรียกว่าตระหนี่ไหมตระหนี่แต่สุดท้ายแล้วอาจารย์สละไหมสละการสละนั้นแหละเรียกว่าจาคะเพราะอาจารย์ไม่ได้หวังการตอบแทนกลับคืนมาไม่ได้หวังคำขอบคุณไม่ได้หวังว่าเขาจะมายินดียินร้ายไม่ได้หวังว่าเขาจะเอาไปโชว์ที่ไหนไม่ได้หวังเอามาถ่ายรูปลงโซเชียล สิ่งที่อาจารย์ทำไปเนี่ยอาจารย์ไม่ได้เอามาโพสต์ลงในเพจ Facebook เลยนะ ถ้าอาจารย์อยากได้ข่าวอยากได้สื่ออยากได้อยากได้แบบกระแสสังคมว่าเรามีการช่วยเหลือคนยากคนจนนะอาจารย์เอามาลงโพสต์แล้วแต่เวลาอาจารย์ช่วยเหลือใครอาจารย์ไม่ได้โพสต์ ยิ่งช่วยอย่างนี้ยิ่งไม่ได้โพสต์นี่ก็เรียกว่าจาคะมันอยู่ที่เราสละแบบไหนการตรวจสอบว่าควรแก่การทำหรือไม่ควรแก่การทำไม่ได้หมายความว่าเราหวังผลแต่เราต้องการให้ได้ประโยชน์จากการให้ทานนั้น โดยเราอยากจะทำแล้วบวกกับการที่เราอยากจะสละ บวกกับการที่เรามีความหวงแหนในใจเพราะมันมียอดจำนวนเงินที่เยอะ เงินมันเยอะไงมันเสียดายอ่ะแต่เราตัดได้ไหมล่ะตัดได้ตัดได้ก็เรียกว่าจาคะแล้วแต่แค่เราตรวจสอบให้แน่ใจว่าเขาไม่ใช่มิจฉาชีพ การตรวจสอบไม่ได้หมายความว่าเราหวังผลสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมานะให้เข้าใจใหม่การตรวจสอบคือให้แน่ใจชัดเจนว่าเราจะไม่โดนหลอกจากการทำสิ่งนั้น ผมปฏิบัติแบบทุกขาปฏิปทาอยู่ครับ มึงปฏิบัติไปไม่รอดหรอกทุกขาปฏิปทา มันยากทุกขาปฏิปทามีคนปฏิบัติไม่ได้เยอะหรอกส่วนใหญ่มันจะเป็นสุขาปฏิปทากันหมด ไปเอาตาลปัตรด้วยนะครับพระมหาอาจารย์วัฒนาสั่งทำไว้ให้วันที่อาจารย์เบียร์เข้าไปพบท่านทำเสร็จไม่ทัน เอาเหรอ ได้ยินมาว่าท่านจะให้ตาลปัตรแต่ว่าให้อาจารย์เข้าไปเอาไม่รู้มันยังไม่มีเวลาไปแถวนั้นเลยไม่ได้มีโอกาสไปแถวนครปฐมเลยใช่
ท่านบอกว่าถ้าใครผ่านมาให้เอามาช่วยเอามาให้อาจารย์เบียร์ด้วยครับ
อ๋อถ้าใครผ่านไปแถวนั้น ก็ฝากเอามาให้อาจารย์ด้วยเพราะว่าอาจารย์ไม่มีเวลาแถวนั้นเลย วันนั้นที่เข้าไปกราบท่านเพราะมีโอกาสในการที่งานมันอยู่จังหวัดนั้นพอดีก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปกราบท่าน แต่ถ้าไม่มีเวลาไปงานไม่มีในบริเวณนั้นก็ไม่ได้ไปเพราะว่าอาจารย์ต้องไปออกงานทุกวันไม่มีวันไหนหยุดอย่างเงี้ย ใครไปก็ฝากเอามาให้อาจารย์ด้วยแล้วกัน อาจารย์ไปอินเดียอนุญาตให้คนนอกไปไหมไปได้หมดแต่ใครอยากจะไปก็ไปเพราะมันจ่ายค่าใช้จ่ายเองอาจารย์ไม่ได้เป็นคนออกให้ใครอยากไปก็เก็บตังค์ ผมให้เงินกับ ขอทาน แล้วผมสงสารเขาทีนี้เขาเอาเงินที่ผมให้ไปซื้อเหล้ากินเขามาวิวาทกับพระผมจะบาปไหมไม่เกี่ยวจ้ะมึงไม่ได้มีเจตนาในการให้เขาไปซื้อเหล้ากินเนี่ย มึงให้เงินแก่บุคคลนั้นเขาจะเอาไปทำเร็วทำชั่วไม่ได้เกี่ยวกับมึงแล้วมึงให้ไปแล้วจบไปแล้วเจตนามึงสำเร็จแล้ว ทุกขาปฏิปทาคือไม่ได้สมาธิแต่เห็นเกิดดับใช่แต่มันยากไงที่มึงจะเห็นเกิดดับโดยที่ไม่ได้สมาธิ แม้ครั้งสมัยพุทธกาลยังยากเลยโดยมากพระพุทธเจ้าจะเน้นสอนไปที่สุขาปฏิปทาจะไม่เน้นสอนไปที่ทุกขาปฏิปทาเพราะมันเป็นการปฏิบัติที่ลำบาก ลำบากมากด้วยมึงไม่มีกำลังของสมาธิมันไปยาก พวกนั้นเป็นพวกอินทรีย์บารมีเยอะสะสมอินทรีย์บารมีมามากพวกที่ฟังธรรมแล้วบรรลุธรรมเลยอย่างเงี้ย ไม่ต้องมายุ่งกับหนูค่ะแล้วใครเขายุ่งกับมึง โอ้ย กูเหนื่อยกับอีพวกนี้จริงๆเลย มันยากจริงเหรอครับผมแค่พยายามละทิ้งความคิดอยู่เสมอมันทำได้ยากจริงเหรอครับผมอยากได้เปลี่ยนปฏิบัติสุขามันยากสิมันจะไม่ยากยังไงมึงไม่มีกำลังละนิวรณ์ห้ามันละนิวรณ์ห้าไม่ได้ แล้วมันจะไปเห็นการเกิดดับยังไงมึงไม่มีความสงบมึงไม่เข้าสมาธิมึงไม่ทิ้งนิวรณ์ห้ามึงไม่ฝึกสงบอยู่กับตนเองทิ้งแต่ความคิดอย่างเดียวแต่ไม่ควบคุมด้วยการมาเจริญอานาปานสติตามดูตามรู้ตามเห็นจิตเกิดดับภายในใจมึงไม่ทำให้มันช้ามึงไม่ทำให้มันสงบแล้วมันจะเห็นยังไงอ่ะ ไม่เท่าเทียมเลยทำคนเดียวแล้วมาอวยว่าช่วยการ จาคะ ไม่เข้าใจ พูดอะไรพูดให้รู้เรื่องเลยนะถ้าไม่รู้เรื่องกูก็พูดไม่ได้เหมือนกันว่าเรื่องอะไร อย่าก๊อปวาง มึงบอกเหล็กไหลหน่อยดิ บอกเหล็กไหลอะไรวะ เรื่องอะไรมึงถามอะไรให้มันรู้เรื่องหน่อยดิวะ ลำพังตัวมึงเองมึงก็ไม่เข้าใจตัวมึงเองอยู่แล้วมึงยังจะมาลำพาให้คนอื่นไม่เข้าใจตัวมึงอีก สมองตั้งสตินิดนึงเนาะ เข้ารายการบ่าย 2:45 จ้า รายการท็อปนิวจ้า รายการเรื่องนี้ต้องเคลียร์ เรื่องนี้ต้นเคลียร์กับคุณต้น การไปถึงนิพพานจำเป็นต้องบวชไหมครับแล้วถ้าไปถึงนิพพานแล้วต้องทำยังไงการไปถึงนิพพานไม่จำเป็นต้องบวชแต่ถ้าถึงนิพพานแล้วจำเป็นต้องบวช ตอนเย็นถวายไอศกรีมพระได้ไหมไม่ได้จ้า ถวายไปพระก็ฉันไม่ได้ พระ70รูปที่ไปเผยแผ่ธรรมได้แบบอาจารย์เหรอครับแล้วไปที่นั่นจะพูดกับญาติธรรมที่นั่นรู้เรื่องเขามีล่าม อาจารย์หน้าขึ้นฝ้าแล้วทาครีมคุณหนุ่มด้วยนะคะจะได้หน้าเด็กกูทาครีมไม่ได้จ้ามึงก็พูดไม่คิดอีกแล้ว มันจะเป็นอะไรก็ปล่อยให้มันเป็นไปแต่กูไม่ได้อยากหน้าเด็กกูไม่ได้อยากหน้าแก่กูไม่ได้อยากได้หน้าอะไรทั้งนั้นแหละหน้าก็คือหน้า กูอยากรู้ว่าเหล็กไหลมันเป็นของศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า แล้วมึงว่ามันศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะ มึงว่าไงล่ะ มึงจะล่อซื้อกูเหรอกูตอบได้นะกูไม่กลัวนะจะล่อซื้อกูอะ เพราะกูตอบตามความเป็นจริงแต่กูถามมึงก่อนมึงคิดว่ามันศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะกูจะได้พูดถูกไง อาจารย์โปรโมทคลินิกให้หน่อยไม่โปรโมทนะ ทุกในอริยสัจคือทุกสิ่งที่เรายึดติดผมเข้าใจแบบนี้ถูกไหมก็ถูก ตามหลักวินัยพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้พูดไม่ให้โอ้อวดว่าตัวเองได้อย่างนั้นอย่างนี้คนโอ้อวดในการได้อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอน แล้วบอกไปมึงพิสูจน์ได้เหรอ ว่าเขาได้จริงหรือได้ไม่จริงคำถาม มึงรู้ได้เหรอมึงเชื่อเขาได้เหรอว่าเขาได้จริงหรือไม่ได้จริงถ้ากูพูดไปว่ากูเป็นอันนั้นกูเป็นอันนี้แล้วมึงจะเชื่อเหรอ ถ้ามึงเชื่อมึงก็โง่แล้ว ไม่พิจารณาใคร่ครวญตามหลักธรรม
5 นาที
เดี๋ยวอีก5 นาทีอาจารย์จะออกกันนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวเข้ารายการ เพราะว่าเข้ารายการท็อปนิวจะเข้ารายการเที่ยงบ่าย 2:45 นะ บ่าย 2:45 เพราะนั้นเดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวแล้ว สินแสมาทำพิธีพูดว่ารวยรวยรวยเราจะรวยจริงไหมแล้วมึงรวยจริงหรือยังล่ะ อ่ะประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งจะไปแล้วใครต้องการมาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์สมถะวิปัสสนาสามารถมาฝึกได้ที่บริษัทหมอเสงเราขอยืมหอประชุมของหมอเสงแล้วหมอเสงก็ช่วย support ในเรื่องของโรงทาน แล้วก็สถานที่ใครต้องการมาร่วมบุญมาร่วมฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์สมถะวิปัสสนาสามารถมาได้แล้วก็ลงทะเบียนได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU อยู่ตรงข้ามม.ธรรมศาสตร์รังสิต 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3ตรงข้ามม.ธรรมศาสตร์รังสิตบริษัทหมอเสง 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3ใครจะมาต้องลงทะเบียนนะที่ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ไม่จำเป็นต้อง ไม่ใช่สิไม่จำเป็นต้องมา2วันก็ได้จะมาวันเดียวก็ได้หรือจะมาทั้ง2วันเลยก็ได้เลือกเอาแต่ว่าต้องลงทะเบียน เพื่อที่จะอาจารย์จะได้รู้ว่าจะต้องเตรียมอาหารทั้งหมดเท่าไหร่ เตรียมอาหารเยอะขนาดไหนวันที่8วันที่9กุมภาพันธ์เสาร์อาทิตย์ที่8 9กุมภาพันธ์9โมงเช้าถึงบ่าย 3รังสิตปทุมธานีคลอง1บริษัทหมอเสง หอประชุมใหญ่บริษัทหมอเสงตรงข้ามม.ธรรมศาสตร์รังสิตใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆสามารถสำรองที่พักได้ฟรีเหมือนกันไม่มีค่าใช้จ่ายจะเปิดโรงแรมให้นอนแต่ฟรีไม่เสียตังค์ ใครจะลงทะเบียนลงได้ที่ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU มาฝึกปฏิบัติกัน 8 9 แล้วก็ใครที่จะ ร่วมบุญกับอาจารย์ ในการที่จะส่งพระ70รูป70กว่ารูปเดินทางไปธรรมญาตราไปเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนที่ประเทศอินเดีย สามารถร่วมบุญได้กับวัดไผ่งามโดยเข้าไปที่ ID Line @ สาธุเหมือนเดิม ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ID Line @ สาธุ